ไม่เป็นไรยืนมุมไหนยืนมุมไหน
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตบอกนิดนึงพอดีใบประกาศเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะอยู่อาจจะอ่านถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเหมือนตัวเองก็ออกมาได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดมีความผิดพลาดประการใดเดี๋ยวทำให้ใหม่หรือสลับกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ให้ออกมาตามรายชื่อ
ขอตัวอย่างหนึ่งขอตัวอย่างหนึ่ง
อ่านนามสกุลไม่ออกเนาะ
เอาตัวอย่างสักคนหนึ่งแล้ว
กลัวนามสกุลผิดก็เป็นชื่ออย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปสลับกันทีหลัง
ไปได้
ตัวอย่างสักคนหนึ่ง
ได้
ได้ไหม ตัวอย่างตัวอย่าง
อ่ะ
อ่ะตัวอย่างอ่ะตัวอย่าง
ตัวอย่างค่ะ
คนแรกคนแรกของใคร
อ่ะ
พระเดี๋ยวพระอาจารย์เป็นอยู่ทางนู้นได้ไหมคะอ่า
คนแรกกัน ได้ได้ได้โอเคอยู่ตรงนี้
เพราะว่าอ่าพี่อันนี้อยู่ทางนี้
เราก็เดินโอเค
แจกแจกไปก่อนถ้าผิดก็ไปแลกกัน
เอาขยับหน้าขยับหลังบอกได้นะตากล้องบอกได้
แจกแจกก่อนถ้าผิดก็ไปแลกกัน
โอเคไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องอ่านนะแจกแจกไปก่อนเดี๋ยวเขาอ่านเองแล้วก็ไปเปลี่ยนกันเอง
อ่าเดี๋ยวหนูจัดการค่ะพระอาจารย์
อ่า
โอเคไหม ไม่ได้เราไปเอา เอากล้องแคนนอนไปก่อน
อ่ะคราวนี้เวลามอบนะคะเราสังเกตลักษณะการจับนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการ
จับจับ โอ้ เอาตัวตัวหนังสือข้างบนด้วยสิ
ค่ะ อ่าให้ให้เป็นระดับเดียวกันกับท่านพระอาจารย์นะคะท่านเจ้าครูของเราเนาะอ่า
เห็นตัวหนังสือด้วยเนอะ
โอเคแล้วก็ให้กล้องเห็นมูลนิธิด้วยนะคะ
แล้วเดินมาทางนี้
เออ
ออกมาทางนี้
ได้ไหม
เดี๋ยวมานี่
เสร็จแล้วต้องออกทางนี้เดี๋ยวอาจารย์ขยับทางนู้นนิดนึงค่ะอ่าจะได้ไม่ต้องคนข้ามไปข้ามมา
อ่าทางนี้ อ่า
โอเค
ได้ได้ครับ
อันนี้แค่ทดสอบยังไม่ใช่ของจริงนะคะ
เข้าทางนู้นออกทางนี้ได้เลยนะคะโอเคตามนี้แหละง่ายๆเรียบง่าย
อ่าเดี๋ยวรับของฝากจากหลวงพ่อด้วยโอเคอ้าวอ่านชื่อเลย
อ่ะเอาของจริงของจริง
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวหนูอ่านชื่อ
ถ้าบอกโอเคบอกโอเคเลยนะ
เจ้าครูไปฝั่งนู้น
นี่นี่
ไม่ไม่ทางมุมมุมนั่นมุมนั่น
คนแรกไงคนแรกประเดิมประเดิม
ฮะ
อ๋อเจ้าครูรับเลยอ่ะมีด้วยอ่ะ
มีเพราะว่าเห็นมีใบประกาศอ่ะ
อ๋อโอเคหลวงพ่อรับก่อนหลวงพ่อมารับใบประกาศก่อน โอ้ หลวงพ่อก็มีด้วยนะไม่ต้องใกล้ไม่ต้องใกล้ไม่เป็นไรมันจะติด
ไม่ต้องติดนะ
เอากล้องใหญ่นี่เดี๋ยวกล้องใหญ่นี่สิกล้องใหญ่เป็นหลักนะแล้วก็หลบเอาเราก็ยืนสิเราไปนั่งสบายเกินไปไหม เอากล้องใหญ่เป็นหลัก ได้ได้
นี่
ได้ใช่ใช่ใช่ ได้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 
อีกหนึ่งค่ะ
โอเคอ่ะสาธุสาธุ
เดี๋ยวพระอาจารย์แป๊บนึงค่ะลืมอ่าน
อ่านชื่อ
ซ้อมไว้ก่อน โอเคนะคะ ในวันนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะที่เราจะได้รับใบประกาศนียบัตรที่ได้ฝึกฝนนะคะทั้งเรื่องของสติปัญญาได้ค่ะเลื่อนนิดนึง อ๋อได้ค่ะ บังดีกว่าถ้าแจกเออพี่ขอบังดีกว่าค่ะ พี่อยากเป็นอาบังค่ะโอเคได้ไหมคะตากล้องได้ไหม อ่ะค่ะในวันนี้ถืออ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง โอมพร้อมกันหนึ่งครั้งค่ะสามสี่โอ สำหรับคอร์สนะคะ อบรมถนอมรหัสชีวิตในรุ่นที่ สิบหก ในครั้งนี้ ลำดับแรกของเรานะคะ ขอกราบนมัสการหลวงปู่นารอดค่ะ ไม่ต้องปรบมือ
สาธุ
ลำดับที่สองคุณบุญคมค่ะ
มาแจกเส้นให้รับของรับอันนี้ด้วยนะ
ค่ะ เมื่อคุณบุญคมมาไหมคะ ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้น เป็นภาษาอังกฤษหนูอาจจะอ่านไม่ค่อยถูก ว่าที่ร้อยตรีนะคะ
เดี๋ยวนี้ยังน่าจะได้ไปอ้อน
หนึ่งสอง
ลำดับต่อไปนะคะ คุณณฤเทพค่ะ
เดี๋ยวไปรับของหลวงพ่อ
เสร็จแล้วรับของหลวงพ่อนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ด้วยผมว่าแป๊บเดียว
ใส่สีผูกเองนะ
มองกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง รูปนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ลำดับต่อไปคุณพักชิลา
อ่าใช่อ่า
มองกล้องนี้ครับหนึ่งสองรูปครับ
ลำดับต่อไปคุณ
โอเคครับ
ม นัสนัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวเรียกชื่ออะไรจะได้ไม่ช้า
คุณอังคณา
พระพุทธรูปกำลังไปเรา
อ่าดูกล้องนะครับหนึ่งสองรูปครับ
คุณวีราลิศ
หนึ่งโอเคครับ
จานจานเดี๋ยวพูดรูปไหมผมด้วย เอาเอาเอาใส่พระไม่ได้ใส่ดอก อันนี้ใช่ไหม
คุณวีระฤทธิ์เชิญค่ะ
กล้องครับหนึ่งสอง
อีกอีกรูปครับเอาแมสลง
โอเคครับ
อ่าใช่
เอาแมสลงเลยเอาออก
ได้ได้อยู่
คุณ ปารนัย คุณปารนัย
โอเคหนึ่งสองโอเค
เดี๋ยวเอาเอาภาพพระรูป
จะครบเหรอ
เอาดอกเอาดอกมันไปด้วยอ่าเป็นพระรูป
อะไรคะ
หนึ่งสอง
คุณวีระฤทธิ์พิรุณศิลป์มีไหมคะ
โอเค ขอเจริญเจริญเลยโอเค
ถ้ามีขออนุญาตยืนตรงนี้นะคะ ไม่มีนะคะ โอเค ยกมือให้เห็นนิดนึงเนาะ ลำดับต่อไปคุณพารนัยค่ะ
สองสามถ่ายครับกล้องใหญ่ถ่ายยัง
คุณดาวค่ะ
โอเค
โอเค
ผม
คุณพารนัยไม่มีค่ะ พระอาจารย์ขออนุญาต
อะไรไหน
ค่ะ คุณดาวค่ะ
อะไรไหน อะไรไหนน่าจะ
คุณเพิ่มพูนค่ะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสอง โอเคอีกรูปนะครับหนึ่งสอง โอเค
คุณพานุพงศ์
กล้องครับหนึ่งสองอีกรูปครับ
คุณนิธิรัตน์
หนึ่งสองรูปครับ
คุณปารเมศ
นี่นี่นี่บอก
หนึ่งสอง รูปครับ
สิบนะ
โอเค
คุณสุกฤต
หนึ่งสอง รูปครับหนึ่งสองโอเค
คุณอาวุธ
หนึ่งสอง รูปครับหนึ่งสอง โอเค
นี่นี่อาบอก
คุณวันชัย
แขนนะ
หนึ่งสอง โอเค รูปครับหนึ่งสอง โอเค
หมดเรียงหมดเลยเอาไหมใคร
คุณชลัชวัฒน์
เนี่ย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  ได้สายสิญจน์เอาไหม เดี๋ยวกูเปิด ถ้าว่าคิดบอกบอกเลยนะ ถ้าคิดก็จะไปเอา
นับด้วยบอกเขาด้วยหนึ่งสอง
แล้วก็ช่วยถ่ายหน่อยก็ได้
คุณณรงค์วิทย์
มานี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ผูกแขนนะ
สักครู่นะครับ มองกล้องนะครับหนึ่ง
คุณพัชยพล
สามครับเรียบร้อยครับอ่ะต่อไปเลยครับ
แขนนะลูกนะ
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับเชิญครับ
คุณปรีชาพุทธ
ใช่ไหมขอบคุณครับ
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสามครับ
คุณบุษบา
เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับ
ปรีชาพุทธก่อนค่ะ
ชาปัด
เตรียมเก้าอี้ไว้ให้หน่อยนะเดี๋ยวจะนั่งถ่ายรูปหมู่
นะ ให้ใครผูกให้ก็ได้
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง สามครับ เรียบร้อยครับ
โอเคมามา
คุณวิลาวัน
ไม่เอามา
หนึ่งสอง สามครับเรียบร้อยครับเชิญครับ
คุณณัฐนิน
ไม่ใช่ไหม
เชิญครับ
คุณเกตนภัส
หนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
อันนี้อ่ะได้สายสีนี้ เอาไหม
มองกล้องครับยิ้มหวานครับหนึ่ง
มือมารับ
คุณวันวิสา
สองสามครับ
จะแคล้วคลาดปลอดภัย
เรียบร้อยครับ
จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย
โอเคครับมองกล้องยิ้มหวานครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
คุณพิมพ์ชนก
มีชนกใช่ไหม
ไปจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย
นะรับสองคนเลยใช่ไหม
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
พิมพ์ชนกนี่ใช่ไหม
คุณทินกิจ
อันนั้นมาแล้วเนี่ย พิมพ์ชนกไหม
สองคนแล้วลูก
อันนี้ธนกิจ
อ่าเชิญเลยครับ
รับแทนได้ค่ะ
เชิญเลยนะครับ เอาเอาเอาแมสข้างออก
คุณวรรณสา
ไม่สวย โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
ไปเลยค่ะ
โอเคครับมองกล้องครับอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
คุณเขมรินทร์
อ๋อ
นี่นี่นี่มา
ทางนี้เลยหมดหรือยัง
สองคน
หมดหรือยัง
นะคะกำลังไป
โอ้โหทำไมอ้อมไกลๆอยู่ข้างหลังเนี่ย นี่รับไปสองใบแล้วเนี่ย
มองกล้องครับยิ้มหวานครับหนึ่งสอง สามครับเรียบร้อยครับ
คุณปารนัยมีไหมคะเชิญค่ะ
คนเดียวได้สองคน
คุณกนกวรรณค่ะ
ตบมือดังๆตบมือดังๆ
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามครับอีกรูปครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
โอเคขอถ่ายรูปหมู่เก้าอี้มาเรียงนี่หน่อยเนาะใครสูงอายุ
เก้าอี้อยู่ด้านหลังค่ะช่วยเรียงเก้าอี้ด้วยนะคะ
หมดไปแล้วใช่ไหม
ไปลูกหมู
แล้วก็ดึงนั่นไปหน่อยดึงกล้องไปหน่อย อันนี้นะเรียงนี่เลยหลวงพ่อหลวงพ่อนิมนต์ด้วย นิมนต์หลวงพ่อนิมนต์อาจารย์เอาเก้าอี้มาหลายๆตัวหน่อยแถวหน้านี่เดี๋ยวนั่ง
พี่คะเก้าอี้อยู่ข้างหลังค่ะข้างหลังนี้ค่ะ
อ่า อาวุโสนิมนต์อาจารย์
อ่าเก้าอี้ให้หน่อยค่ะอยู่ข้างหลัง ได้ค่ะอาจารย์ ขอเรียนเชิญนะคะพระอาจารย์นะคะพี่เลี้ยงอาวุโสนะคะ ผู้เข้ารับเข้ารับการอบรมอาวุโสทั้งหลายนั่งข้างบนนะคะเก้าอี้ส่วนพวกเราจะยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็นั่งข้างหน้านะคะ
อาจารย์มานั่งเลยอาจารย์
ใช่ขอเป็นผู้ชายนั่งกั้นหน่อยค่ะพระอาจารย์พี่ๆเชิญนั่งเลยค่ะไม่ไม่เดี๋ยวพี่
เชิญครับ
เออได้ได้ อาจารย์
จะได้เร็วนะครับเชิญ
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อาจารย์สุเมธเชิญนั่งกั้นหน่อยค่ะนั่งกั้นให้หน่อยเออ ผู้ชายนั่งกั้นประกบเลยค่ะ
ให้ให้ให้คุณเชิญมาเนี่ยเนี่ยเชิญมานั่งเลย
คุณพ่อคุณพ่อเชิญนั่งกั้นให้หน่อยค่ะ
มานั่งเลยไม่ได้
โอเคเดี๋ยวอยู่จัด
พ่อขยับหน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย โอเค
เดี๋ยวนะ
อ้าวแม่ไปไหน
อ่า
แม่ไม่นั่งด้วยเหรอ
เดี๋ยวผู้ชายขอยืนทั้งหมดเลยค่ะผู้ชาย ผู้ชายพี่นั่งเลยค่ะพี่นัทนั่งเลย อันนี้ขยับพัดลมนิดนึงค่ะตีโค้งมาคนนี้มาทางนี้เลยค่ะอ่า
เอาพัดลมออกมา
เอาพัดลมออกแล้วก็ตีโค้ง
ค่อยค่อย
เดี๋ยวอยู่
ดึงนี่ไปหน่อย
เดี๋ยวอยู่ตรงกลาง
ดึงกล้องไปหน่อยขยับไปหน่อย
หมอจุ๊บหมอจุ๊บ
ขยับนิดนึงค่ะ
ไปเอาใบมาไปใบมา เอาใบใบมา โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอรบกวนนะครับ ทางด้านขวามือครับมาทางด้านขวามือหน่อยครับเพราะว่าป้ายมันอยู่ตรงกลางเนาะอ่ะผู้ชายขยับมาผู้ชายขยับมาโอเค
นี่เป็นรุ่นแรกนะป้ายเนี่ย อะไรครับอันนี้เลย
อ่าดูระดับการถือป้าย
ท่านประธานจะนั่งตรงไหนมีเก้าอี้ไหมเอาเก้าอี้มานั่ง
อ่ะ ถือป้ายสวยๆนะครับ ตั้งฉากหน่อยนะครับ โอเคนะครับ
อันนี้ไม่ต้องซ้อนกันเลยค่ะขยับเข้ามาเลย
พี่
ขยับอ่า
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
น้องตีโค้งเข้ามานิดนึงค่ะคนที่หนึ่งกับสองโอเคสวยงามค่ะ
โค้งโค้งมาอีกสาวน้อยขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกอ่ะโอเคครับเยี่ยมครับมองกล้องนะครับยิ้มหวานที่สุดในชีวิตนะโอเคครับมองกล้องครับหนึ่ง สองสามครับหนึ่งสองสามครับ
พนมมือพนมมือ
อ่าชูนิ้วโป้งค่ะอ่าพนมมือค่ะ
อ่าพนมมือเอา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 ป้ายอ่ะพนมมือด้วยอ่าอยู่ในระหว่างนิ้ว
มากับพระ ลงไป ไป
นิ้วชี้นะครับโอเคมองกล้องนะครับยิ้มหวานหวานครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับเดี๋ยวขอเป็นกล้องนี้อีกทีหนึ่งนะครับ